สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม UnZensoR ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อภารกิจมือใหม่เจ็ดวันนะครับผม ภารกิจมือใหม่เจ็ดวันนี้มีต่อไปนี้นะครับ วันที่หนึ่ง เล่นโหมด สาม วี สาม แล้วก็จบด้วยสองรอบแล้วก็ห้ารอบครับ เหรียญเรื่องสตอรี่หกชิ้น ซื้อไอเทมร้านค้าทั่วไปหนึ่งครั้ง มีตัวละครห้าตัว ทำฝึกซ้อมขั้นสูงหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งฝึกซ้อมขั้นสูงนี่มันจะอยู่ในโหมดเดียว ฝึกซ้อม แล้วก็ฝึกซ้อมขั้นสูงตรงกลางนะครับ ถ้าเราทำภารกิจหนึ่งอันก็ได้เพชรสิบเพชร ถ้าทำหมดแล้วก็จะได้เพชรอีกร้อยเพชรแล้วครับผม ครับ ส่วนภารกิจวันที่สองได้แก่ เล่นโหมดจะนำดับหรือแรงนะครับ สองรอบและห้ารอบ เหรียญรางวัลเรื่อง สิบสองชิ้น ก็คือประมาณสี่ด่าน ด่านละสามชิ้นนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรฝึกพิเศษร้านค้าพรสวรรค์ คือร้านค้าพรสวรรค์นี่มันจะอยู่ตรงในร้านค้า ร้านค้าพรสวรรค์ คือเราซื้อตัวละครที่เราใช้อยู่เป็นหลัก แล้วก็ซื้อได้เกิดภารกิจก็จะผ่าน แล้วก็วงล้อชิงสมบัตินะครับ หนึ่งครั้ง เปิดล็อกสกิลพรสวรรค์ผู้เล่นใดก็ได้ห้าอัน วงล้อนี่คือตรงขวาวงล้อนะครับ ซึ่งหลายคนก็จะมาสุ่มไอเซนโตนะครับผม อ่ะ มีหนึ่งครั้งพอดีอ่ะ เท่านี้ quest ก็จะผ่านเรียบร้อย ส่วนวันที่สามนะครับ เล่นโหมดจะนำดับแบบทีม สองหรือห้าครั้ง เรื่องเรื่องเป็น สิบแปด ชิ้นสะสมนะครับ เพิ่มเพิ่มไปสามคน อัพผู้เล่นที่เราเล่นถึงลำดับ A เป็นจำนวนหนึ่งคนนะครับ สุ่มศักยภาพ สามครั้ง ติดตั้งศักยภาพ หก อันครับ อันนี้หามาจากไหนคือตรงขวาล่างศักยภาพครับ อันข้างล่างสุดครับ ซึ่งจะให้หนึ่งวันฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ไม่รีบครับ ภารกิจเจ็ดวัน วันที่สี่ แอร์เล่น สาม วี สาม เต็มสนาม สองถึงห้า รอบครับ มันจะอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงต่อสู้โหมด สนุกโหมด สาม วี สาม แข่งเต็มสนามตรงกลางนะครับผม มันจะเป็นเต็ม เต็มสนามต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ แล้วก็ ดูก่อนนะ และเรื่อง ยี่สิบสี่ ชิ้น ซื้อไอเทมในร้านค้าชมรมหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำ quest ชมรม ห้า quest คือชมรมอยู่ที่ข้างล่างนี่ครับ ชมรม quest ชมรม เช็คชื่ออย่างนี้ก็ได้แล้ว quest หนึ่งครับ แล้วก็เราก็จะทำครบในนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะได้แต้มมาแลกของในร้านค้า เราก็จะทำการแลกไปเลย เท่านั้นเราก็จะเสร็จภารกิจแล้วครับผม เรายังอยู่ในวันที่สี่อยู่ คือคะแนนรวมศักยภาพถึง ยี่สิบ กับมีผู้เล่น เจ็ด คนนะครับ คือมีตัวละครเราผู้เล่น เจ็ด คนครับผม ส่วนไอศักยภาพถึง ยี่สิบ นี้คือเรากดตรงนี้ และเราสามารถเลือกศักยภาพที่เราต้องการ และทำการตรงตรงขวาอัปเกรดนะครับผม ใช้ไอ้ก้อนสีฟ้าๆที่เอาเวลาสุ่มได้ครับ เอาไปอัพอีกขั้นหนึ่ง เพื่อเพิ่ม status ต่างๆ แค่ ยี่สิบ ก็พอครับ ส่วนวันที่ห้าครับ เล่นแรงถึงตำแหน่งเข้าชมรมดาวรุ่ง สาม ซึ่งตำแหน่งนี้เราสามารถดูที่แรงเกม ไอ้ข้างบนข้างๆแรงเกมมันมีตัวปัญหาครับ เรากดที่ตัวปัญหา เราสามารถเลื่อนลงมาได้ นี่ครับ เข้าชมรมดาวรุ่ง คืออันต่ำสุดนะครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่ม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  เราสามารถดูได้ครับ แล้วก็ทำแต้มสะสม ยี่สิบ แต้มในแรงเกมนะครับ สะสมครับ คือเราเล่นไปเราได้กี่แต้มกี่แต้ม เราก็จะค่อยๆทำไปทำไปสะสมทำคะแนนนะครับผม ต่อมาเดินเดินเรื่อง สามสิบ ชิ้น เล่นการแข่งขัน สอง วี สอง แบบคู่นะครับ สองเกม คือเราเข้าแค่ สอง วี สอง ก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปกับเพื่อน ไปคนเดียวก็ยังสามารถทำ quest ได้ เปิดล็อก skill พรสวรรค์สะสม ยี่สิบ คือก็คืออัพ skill อัพอะไรของตัวละครเราเนี่ยนะครับ ยี่สิบ อัน ผู้เล่นถึงลำดับ S คือผู้เล่นถึงลำดับ S คือไอตัวเก่าที่เราปั้นอยู่ถึง A แล้ว วันนี้วันที่ห้าเราก็จะปั้นเป็น S แล้วก็จะสามารถผ่านภารกิจนี้ได้ และติดตั้งลักษณะหนึ่งอันนะครับ ลักษณะก็คือไอ้เมื่อกี้หน้าศักยภาพ ข้างล่างนี่วงกลมนะครับ ก็คือเอ่อคุณลักษณะนะครับผม ส่วนวันที่หกนะครับ เหรียญเหรียญเรื่องย่อสะสมห้าชิ้น quest นี้จะเมื่อเราทำการผ่าน story mode แล้ว แล้วกดที่เหลือเรื่องเดี่ยว ตรงขวาบนนะครับ ด่านย่อยครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีตามเงื่อนไขที่เราต้องการเล่นยังไง ก็จะได้เหรียญมาเพื่อที่ทำผ่านภารกิจครับ ก็จะมีแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สองเกม แรงเราตอนเนี้ยต้องถึงสำรองชั้นเยี่ยม สาม นะครับ ได้รับ เอ็ม วี พี สาม รอบในแรง และในแรงเกมเราต้องได้ assist ครบ สิบ ครั้งนะครับ เป็นการสะสมนะครับ คะแนนรวมศักยภาพถึง สามสิบห้า ครับ ตอนนี้ ไอ ดี เรามีผู้เล่น สิบ คนนะครับ ส่วนวันสุดท้ายวันที่เจ็ด มีชนะต่อเรื่องนะครับ สองถึงห้า ครั้งในแรง แล้วก็เหรียญเหลือเรื่องย่อย แออสะสม สิบ ชิ้นนะครับ ตอนนี้มีผู้เล่น สิบสอง คน แรงเราจะถึงตัวเลือกขั้นชั้นตีสามนะครับ ก็ชนะต่อ เออไม่ใช่ อันนี้บอกแล้ว คือต่อไปคือซื้อไอเทมใดๆจากร้านค้าจำกัดเวลาหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้เวลาเราทุกวันนี้รีเซ็ตนี่ มันจะมีถุงเงินถุงอะไรครับ เราแค่รับถุงนั้นเราก็สามารถผ่าน quest ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับผม แล้วก็เปิดล็อก skill พรสวรรค์ถึง สามสิบ อัน ก็คืออัพตามตัวละครหลักเราเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถผ่านได้ นี่ก็ติดตั้งลักษณะสามอันนะครับ คือไอ้วงกลมนั้นนะครับ ส่วน ปัญหาที่ผมเคยเจอในการทำภารกิจมือใหม่นะครับ คือ เรารีเซ็ตวันมาแล้ว อย่างตัวอย่างผมเปิดวันที่เจ็ดไปแล้วนะฮะ เรามันสามารถรับอะไรเสร็จแล้ว แต่เราทำ quest อย่าง เอาง่ายนะ ต่อเรื่อง สองเกมหรือห้าเกมใน rank นี่ เราเล่นยังไงมันก็จะไม่ขึ้น นั้นเราต้องแก้ยังไงนะครับ คือเราต้องรอถึงบ่ายสองของวันพรุ่งนี้นะครับ บ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ทำการดีวันก่อน เราค่อยสามารถทำภารกิจไปนี้ได้ครับ เพราะว่า เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำคือเวลามันเปิดรอบอย่างวันที่สาม เราก็จะทำแค่วันที่หนึ่ง สองพอนะครับ สอง สามยังไงเราก็ทำไม่ได้ ต้องรอถึงบ่ายโมง อย่างเปิดวันที่เจ็ด เราก็จะทำ quest แค่วันที่หกก็พอครับ ซึ่งวันที่เจ็ดเลยมาบ่ายโมงแล้วเราก็จะทำวันที่เจ็ดก็จะทำได้ และนี่ก็คือ ภารกิจมือใหม่ เจ็ดวันนะครับ ก็จบไว้เท่านี้ก่อน หากเพื่อนๆอยากให้ผมแนะนำอะไรต่อสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย